สวัสดีครับผมปอล้อโตครับผมวันนี้เอา Harley Sportster S ครับผมปี สองพันยี่สิบสาม ครับอีกหนึ่งคันอีกแล้วครับมา ให้พี่ๆน้องๆที่สนใจรุ่นนี้ชมนะฮะก็ทำการแต่ง ล้อหลังเป็นล้อสองร้อยสี่สิบเหมือนหลายๆคันที่ผมทำไปก็น่าจะเยอะนะ จะเป็นสิบคันแล้ว ก็คันนี้เป็นของพี่พงพนานะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รถใหม่ป้ายแดงออกศูนย์ครับ ออกศูนย์ปุ๊บส่งหาผมเลยนะครับพลาสติกไม่ยังไม่ได้แกะแล้วก็ทำการแต่งเลยนะครับ พวกกระจงกระจกยังมีสติกเกอร์อยู่นะครับถ้ารถใหม่ใหม่กริป <laughs> ก็ขั้นตอนการแต่งคันนี้ก็คือเป็น step basic ที่จะไม่ได้เพิ่มอะไรให้มันมากนะครับน่าจะเป็น step น่าจะเป็น step มาตรฐานที่ส่งมาให้ผมทำแล้วถ้าหนักกว่านี้ก็จะเป็นพวก accessory ต่างๆที่อย่างได้เห็นไปในคลิปก่อนๆมีโช้คมีเบรกมีอะไรนะฮะ ก็มาดูกัน รายละเอียดการตกแต่งนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเดิมนะครับล้อหน้าของเดิมเบรกเดิมหมดนะครับ แต่ผมมีทำการ wrap ไฟให้เป็นสีโครมนะไอ้สีสีชาสีดำเพื่อให้รถมันดูดุขึ้นนะครับ พวกของแต่งอื่นๆเดี๋ยวพี่เขาจะไปแต่งเพิ่มนะครับเช่นพักเท้าปลอกแฮนด์อะไรครับพอรถใหม่ออกศูนย์นะก็จะมีเปลี่ยน Z bar ใส่ไฟเลี้ยวนะครับของแต่งของ Drag Specialist นะฮะก็ไว้ใต้นี้ มีเปลี่ยน Z bar อย่างเดียวนะครับกระจกปลอกแฮนด์นะยังเป็นของเดิมอยู่ อ่าก็ของแต่งอื่นก็ยังไม่มีอะไรครับสีดำปกติทุกอย่างนะครับก็เปลี่ยน Z bar ให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ให้เข้ากับตัวรถ อย่างที่เห็นนะท่อแล้วท่อนี่ของฟ้าลั่นนะครับ เจ้าของ request มาเพราะมันมีคันของคันก่อนนู่นก็เป็นท่อฟ้าลั่นออกคู่นะครับ นี่ครับผม แต่ถ้าอย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับคือถ้าเป็นของ เอ่อถ้ามาใส่ล้อโตขนาดสองร้อยสี่สิบเนี่ย ถ้าใส่ท่อฟ้าลั่นนะบอกทางฟ้าลั่นได้เลยนะครับว่าขอขยับให้หน่อยนี่ขาชุดนี้เขาจะขยับให้จากคันก่อนที่ผมต่อเองนะ ขาขานี้เขาจะเออไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เนี่ยฮะเขาจะทำขายื่นเพื่อหลบแนวยางครับเนี่ยครับตรงที่มันติดกันก็คือตรงเนี้ย ตรงเนี้ยครับหน้าแป้นที่ติดเนี่ยเขาก็จะไม่ติดละ ก็จะหลบมาให้เลย ครับผม ซุ้มเสียงเดี๋ยวเราค่อยมาฟังกันเนาะ ก็มี คันนี้ด้านหลังนะครับก็อย่างที่เห็นก็ด้านหลังใช้ล้อของ Breakout ตัวเก่านะฮะ ก็ขนาดสิบแปดนิ้ว กว้าง แปดจุดห้า แต่ว่าจริงมันเก้านิ้วนะผมก็จะพูด แปดจุดห้า ให้มันตรงตามสเปคเขาก่อน อ่าผมก็ทำการผ่าขยาย swing arm ครับ เอ่อก็จะมีอะแดปเตอร์ใช้จานเบรกจานเบรกนะครับเป็นจานเบรกเดิมหลังเดิมของ เอ่อ Sportster S นะครับ อันนี้ดูครับ นี่รถเดิมๆ อันนี้ก็อีกหนึ่งคัน ที่มาจอดไว้นะครับ จะใช้จานเบรกเดิม แต่พอ เราเปลี่ยนใช้ล้อของเอ่อ Breakout ตัวเก่าหรือรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นของตัว Softail ก็ต้อง ซี เอ็น ซี ตัวนี้ก็แบรนด์ผมเองนะ พี แอล ที แล้วเนี่ยคันนี้ใช้เบรกเดิมนะ ก็จะมีครอบหัวน็อตนะครับ เพราะว่าแกนล้อต้องกลึงใหม่ โอ้ยโทษที อ่า ก็จะมีครอบน็อตนะครับ ครอบหัวน็อต ป๊าบ แล้วก็จะมี ฝาฝาปิดสวิงอาร์ม อ่า ให้ดูให้งานมันดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ ด้านหลังรัดด้วยยางของ Bridgestone ครับ ขนาด สองสี่ศูนย์ สี่สิบ สิบแปด ครับผม นี่ฮะด้านข้างนี่ก็มีน็อตพูเล่ ใช้ของเดิม milling เจาะครับ หาระยะไล่ระยะใหม่ ความห่างสายพานปกตินะฮะ คือผมจะถ่ายผ่านๆนะ เพราะว่านะฮะ มี ตั้งแต่ทำไปหลายคันมากๆแล้วเนี่ย เริ่มแบบชาวต่างชาติก็เริ่มมีขิงๆใส่ผมแล้ว คือทางเมืองนอกเลยนะ ประเทศออสเตรเลียมั่ง เยอรมันมั่ง ถามแบบแชร์ไอเดียหน่อยใส่ได้ไง ผมบอกอ่ามันเป็นโน้ตฮาวของอูผมนะการการทำแล้วก็ผมก็ยืนยันว่าผมเป็นเจ้าแรกนะ คนแรกของโลกเขาแบบไม่เชื่ออ่าอันนี้ขอเมาส์กันเถอะ แต่น่าจะเห็นแต่คันสีส้มนะที่ทำทำไปหนักมาก ก็คันนี้ก็รวมๆประมาณนี้นะฮะ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวท้ายคันนี้เขาก็อยากจะได้เป็นเหมือนของ คันแรกที่ใส่คือของ ดี เจ พี เค เนาะของพี่ ดี เจ พี เค ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวโมโตกัจเจตนะฮะอันเล็กนิดเดียวแต่สว่างมากราคาคู่ละ แปดพันเก้าร้อย บาทนะ แพงแต่สว่างสุดๆนะฮะ ครับโดยรวมประมาณนี้นะฮะมาดู เสียงท่อกันดีกว่า ออนก่อน เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดูก่อนนะครับระหว่างรอไฟหน้าปัดขึ้นเปิดไฟเป็นไฟขอทางนะ ด้านหลังก็เป็นสองระบบครับไฟเบรกไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะสว่างสุดๆครับ ส่วนด้านหน้า ครับ ถึงจะติดฟิล์มมาแต่ก็สว่างเหมือนเดิมนะมันไม่ใช่ดำมากนะ ในกล้องผมอาจจะมีแสงสะท้อนเพราะว่าเลนส์ผมแตกนะครับมือถือผม <laughs> โอเคเดี๋ยวฟังเสียงท่อนะ ท่อฟ้าลั่นผมไม่ได้ใส่ไซเลนเซอร์ โอเคนะฮะ เบิ้ลดังเลยนะครับ เดี๋ยวข้างบ้านด่า แต่บอกเลยว่าลั่นมากครับ สมชื่อฟ้าลั่นนะครับ ก็เป็นท่อคู่นะครับ แล้วก็ยังใส่ฝาครอบเดิมเนาะ แต่เขามี option บางคนเนี่ยเห็นเห็น รุ่นก่อนๆที่ผมใส่ใส่เอ่อใส่ไปก็จะมีเป็น Kevlar ก็มีนะครับ ตัวบังเนี่ยก็จะหล่อไปอีกแบบนึง อ่างานโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ งาน powder coat ทั้งหมดนะครับใน swing arm นี่ powder coat ใหม่ ล้อ powder coat ใหม่จาก เอ เอฟ บี นะ เอ็ม เอ็กซ์ บี ครับคุณเบลครับผมที่ผมแท็กใน Facebook เนาะผลงาน powder coat เนี้ยบสุดๆ ผมบอกเลย ครับ Z bar จากพี่แสนนะครับ จังหวัดอะไรนะ อยู่สุราษฎร์เอออยู่สุราษฎร์ธานีเนี้ยครับ สั่งน่าจะเกือบทุกคันที่สั่งก็จะเป็นงานแกเกือบหมดนะ โอเคครับสเต็ปคันนี้ถ้างบประมาณนะครับ ถ้าจบอันนี้ผมรวมงบประมาณคร่าวๆหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท คือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทถ้าถามว่ามีอะไรมั่งนะครับเฮ้ยพี่แพงไปหรือเปล่าจริงๆราคาฮาร์เลย์คันนี้ผมว่าไม่แพงแล้วนะ คือถ้าตีเป็นอุปกรณ์เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะ ท่อสามหมื่นกว่าแล้วนะครับท่อสามหมื่นสี่สามหมื่นห้าผมจำไม่ผิดเนาะล้อ ล้ออีกสองหมื่นกว่า ยางเส้นละหมื่นกว่าบาท อ่ามีพวกการ ซี เอ็น ซี ต่าง powder coat ผ่าขยาย swing arm ไฟเลี้ยวอ่ะไฟเลี้ยวคู่นี้คู่หนึ่งก็ แปดพันเก้าร้อย ไฟเลี้ยวคู่หน้าอีก เออแล้วก็จะมีจุกจิกโอ้แฮนเฮิร์นอะไรเงี้ยครับลองกดเครื่องคิดเลขดูได้ครับก็ ราคาเริ่มต้นก็จะประมาณนี้ครับแสนสี่แสนห้าแต่ผมถ้า inbox มาถามผมผมก็บอกว่ามันเริ่มที่แปดหมื่น แปดหมื่นนี่คือมันไม่มีท่อนะ เพราะผมก็ไม่รู้แต่ละคนมันจะจะเลือกท่อตัวไหนยังไงจะมี option เสริมไหมอะไรเงี้ยมันก็จะแล้วแต่ไปละผมก็จะกดเครื่องคร่าวๆส่วนตัวผมก็มีค่าแรงค่าดำเนินการครับค่าวิ่งอะไรอะไรทุกอย่างก็ตามบิลเนาะ สำหรับคนที่ถามมาค่อนข้างจะถามผมเยอะด้วยซ้ำ ก็ราคามันยืนประมาณนี้ว่าแปดหมื่นขึ้นไปนะแปดหมื่นถึงแสนแสนกว่า โอเคครับผม ก็มาอัปเดตอีกหนึ่งคันครับ Harley Sportster S ล้อโตครับผมโดยปอล้อโต Custom Shop นะฮะ ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ